สวัสดีครับ ว่ากันอีกคือเราครับผมหมายคลองใหญ่ พี่ตาไง
โอเคครับคลองเดิมคลองเก่าครับคลองใหญ่ปลาใหญ่ครับ วันนี้ก็มากับทีมงานด้วยกันเก้าคนนะครับ วันนี้
เก้าชีวิต
ออกเช้าๆเลย เช้าแดดกำลังสวยครับวันนี้ บรรยากาศกำลังดี ไม่มีแดดเท่าไหร่ ครึมๆเดี๋ยววันนี้จัดตัวใหญ่ๆกันอีกครับ ดูว่าใครจะดัง
วันนี้มีรางวัลแน่นอนนะครับสำหรับคนได้ปลาใหญ่นะครับ ไม่โดด
แล้วก็
ไม่โดดน้ำก็ทาหน้าครับ
แล้วก็ แล้วก็คุณมาสายครับ เรามีรางวัลให้เหมือน
มาสาย
ทาแล้ว
มาสายก็
กันนะครับ
คือทาไปแล้ว
มีรางวัลนะครับ
คนมาสายนะครับ
ทาไปแล้ว
ต้องมีบทลงโทษนะครับสำหรับ
ไหน
โอ้ยก็ทาหน้าเขาไม่ได้ทาปากด้วยเลยเนี่ย
ยังครับยังเลยยังเลย คนมาสายครับเรามีการลงโทษกันนะครับ วันนี้
อีอย่าเปิดหมดดิผมไปไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาหน้ากล้องเลย
มาเลยสำหรับนี่สำหรับบางคนตื่นสายนะครับสำหรับคนตื่นสายนะ
สองคนครับสองคนสองคน
สำหรับคนตื่นสายนะคร
สองคนั
บ
ไปเรื่อยไปเรื่อยไป
โอเค โอเค
นี่ครับ
พอพอพอ
ทุกคนเอาทุกคนน้องนุ่งต้องได้ทาทุกคนไง
วันหน้าจะได้ไม่กล้าตื่นสายนะจ๊ะ
ลบยากเลย
เอาทุกคนทุกคนเดี๋ยวเรา
เอาไม่เอาไม่เอา
ทุกคนทุกคน พี่น้องบ้างเอ้จับกล้องได้ไหมล่ะ จับกล้องไงจับกล้องทุ่มกับบ้านเนี่ยพี่น้องบ้าง
มัน
คือมันล้างเนี่ย เอาไปเนี่ยไปเนี่ย โอเคโอเค
สำหรับคนมาสายครับวันนี้
แล้วกูจะเอาอะไรเช็ด
ไอ้ไอ้น้องก็ทำด้วยเวลาเขามาถ่ายเขาก็ทำขึ้นไงเอาไหม
ตาย
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
เอาให้ครบคนครบคน
เอาเลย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 
เดี๋ยว เอา
ดูไอ้คนไม่อยากทำ
เอาเอาอีกแล้ว
นี่แหละครับ
ไอ้คนนี้เรามันคิดแผน
สำหรับคนมาสายครับผม
ครับผมติดตามภาพบรรยากาศครับผม วันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ปุงปุ๋ยนะครับ ฉายาของเขา
往鹿港那边呢，你今天看有抓到多少鱼啊？我看你喜欢的，我就跟你买。
บอกยังว่า
你回回 Are you from？
อ๋อไทยกว่าไอ้
泰国，他今天放假嘛，对不对？
เนี่ย
哎，不错了，很好了。这个可以烤，这个很好吃，真的
แล้ว
啊。
เอาไปขาย
哎，对啊，我花园，你从这边过去，然后直直的到要到鹿港去就顺路，不要弯，不要弯就直接有看到我在花园。
เจ้าจะซื้ออยู่ อ่า เราแนะนำให้ไปขาย
好，拜。
มาช่วงนี้ก็พักเสริม
บา
อะไรแลคโตบาซิลัสกันหน่อยนะครับ
มาตรฐาน
สงสัยวันนี้จะท้องเสียกินนม
เมื่อคืนหนักไปแล้ว โอ้ยเฮ็ดได้ของยังอยู่เพื่อน ตีมันลอยๆมาเด้อ ตายโอ้ย ตีมันลากลงไปก็ขีดตุ่มพุ่นสามเนี่ย วายุหลักแต่สร้างของเพื่อนแล้วเนาะอย่างนี้เลย ดึง ลงหมดนำเต้นนึงดอก พุ่นอ่ะปลาวันพุ่น
เอาของยังระบาด
เอา โอ้ย
โอ้ประสบกับตั้งใจว่า มึงได้ป่ะ เนี่ยนี่ซอยขี้ตมอยู่รอตีนเจ้านี่ปลาควาดตัวนี้ ไม่อะไรควายน้ำนั่น
เอาของยังวะ
งาไม่ละ ข่อยลืมบอกว่ามีงาใหม่อยู่นี่
โอ้ยนี่ก็ดึงนี่ก็ดึงได้ร้อยแล้วเนาะ โอ้ขาดเลยวะ
ลงงมเอา
เดี๋ยวไม่เลย สีธรรมดา
เพิ่นน่ะปลาสวมน้ำซ้ำให้เพิ่น
สีโอนไหมสีโอนไหม
สวมบักแห้งเลยอยู่ฟัง
เดี๋ยวก็ดีขึ้นเขาเลยไหม
เฮ้ยซื้อบ่วัดบ่ได้ดอกข่อยซื้อเลี้ยแล้วมา ขี่ตีบีเบ็ดอยู่นี่
ที่นี่จุดหอดมืออื่น
งานเก่าพี่น้อง ซื้อลอกอาบูมาได้ลอกอาฟูครับ
哎，啊，休礼拜，我拜六礼拜，因比咱较好命咧。
你们钓鱼啊？那什么鱼？
落鱼落鱼啊！
ลุย
ปลาขึ้นโคกเราไม่ได้ปลาปลาขึ้นโคกเรา ปลาขึ้นโคกแล้วเจ้าละยังไป แต่ให้ครับ ตัวไปนกกับกระตุกต่อยกระตุกซ้ำเนี่ยมันมันข้างงามใหม่มันไม่กระตุกซ้ำ
น้ำแข็งใสเขาเรียกอะไรที่ ภาษาไต้หวันเขาเรียกอะไร น้ำแข็งใสนี่มั้ย
เจ้านะ
อันนี้อะไรบ้างเนี่ย น้ำแข็งอ่ะนี่ใช่ไหม
四个吧。
这个。
นวดเขาหน่อยเนี่ย
ก็นวดน้ำมันนวดน้ำมัน
นวดน้ำมันสปาธรรมดา
นวด อืมนวดสปา มันจะมีนวดพวกคลายเส้นยังจะมีต่างหาก แต่ว่านวดอันนี้นวดนวดน้ำมันนวดนวดออย
โอ้ นวดแบบได้อีก
นวดออย ฮะ
นวดแบบได้อีก
นวดออยนวดน้ำมันไหม
นี่นวดนวดอะไรปะ
ฮะ
นี่นวดอะไรอยู่
นี่แล้วกันนี่บอกอยู่นี่ <laughs> มีแล้วมันมีเรื่องแม่เก็ตนี่แหละแต่เขาเสียวบ่เอา
เออ
ถามเลยจะเผาบ่จะเผา เออ
เจ้าเจ้า
เขานวดได้
เจ้าเจ้า
มันก็ให้ไปอาบน้ำก่อนเขาไปข้างไหนเขาอาบน้ำก่อน
เจ้าเจ้า
อาบน้ำไปแล้ว
เลี่ยว่าไงเนี่ยเบื่อน เจ้ากูเจ้าเบื่อนมากเลยไอ้ที่
ปิดไปคลิป
ว่าเดี๋ยว เอาเนี่ยได้ตัดลงมาเดี๋ยวก่อน นะครับผมสำหรับ วนาลือผู้คนมากกว่าเนาะ
บ่บ่บ่ไป
ครับผม
หมูเขาพาไปลองเบิ่ง
เพื่อนไปมาแล้วครับผมอยู่แถวไหนก็
จังหัวครับจังหัว
จางหัวอยู่จางหัว
ดงมันเลยครับอยู่ในหันดงมันเลย
ได้มาอีกตัวแล้วนะครับ เข้าตาครับ แต้มที่สองครับ กดหยุดถ่ายได้เลยนะครับ ปลากลัวกล้องนะครับวันนี้ แต้มที่สองของวันแล้ว
เตือนมาทันเลย แน่นอน กล้องมาติดแอวมาติดเอิร์กเนี่ยนั่นแล้วนะ ใส่สวยใส่สวย
แต้มที่สองแล้ว
เอาตาขึ้นไปเลย
โดนเบ็ดครับ
ตาบู ใส่สวย
สุดยอดครับ เต่าทองนะครับ ขอบคุณครับ
โชว์ปลาหน่อย ว้าว นี่ ตกต่อกันครับ
ตั้งภาพเหมือนกันเหรอ โอเค ถ่ายยังไงวะ
เฮ้ยครับ
สำหรับมื้อนี้ โอ้ เอาไม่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 
ก็ได้ก็ได้เมื่อไรแต่พอสมควรครับ
เออ
ทีมงานพากัน
บอกเองก็เสียงเลยเนี่ยบอกลูกคำเว้ย
เสียง
เขียนใส่กระดาษ
วันนี้ก็พอได้ต้มได้แกงนะครับได้คนละแต้มสองแต้มก็ว่ากันไปครับพอได้แกง ไซส์ก็กำลังกินครับพี่น้อง พอได้กินครับชีวิตแรงงานไทยในไต้หวันนะครับผม ก็ขอปิดคลิปไว้นะเท่านี้นะครับฝากติดตามช่าง อ่าสัมมปิด้วยนะครับผม channel ครับ channel ใหม่ครับ channel ใหม่ ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับผมพี่น้องครับหลังจากไปเมื่อนี้จะเศร้าฮอดประมาณบ่ายสองโมงกันบ้านได้สองสามตัวครับผม ตัวหนึ่งตาย ส่วนทีมงานมาวันครบครับผมปิดคลิปก่อนเพราะว่าทีมงานแวะกินเหล้าอยู่ครับ
วันนี้ฝนตกนะจ๊ะ
เอาผู้ว่าเปลี่ยนกับผู้ว่าได้ ห้าสี่สามสอง action
สำหรับ อ่าแน่ โอ้กันอีกแล้ว
กาสำหรับมื้อนี้กาพ่อได้กินได้ยานะครับสำหรับมื้อนี้ทิปมื้อนี้คุณห้ำก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยก็เลย ฝากกลับก่อนกะ พ่อได้คันมือแก้คันมือครับฝากติดตาม อีพีต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย เอาทำนี่ละมานะเออ
ติดตามนั่งแหละคนน่ะ
ติดตามสร้างต้องสัมมปิ
ใช่อยู่
เด้อครับ ไอ้จะวางไหนไป
ฝากเด้อพี่น้องเด้อครับผมฝากติดตามนะครับผม ทีมงานสร้าง channel สัมมปีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ไว้ครับหรือว่ากดติดตามอันเดียวกันครับผมกดติดตามไว้เพื่อมีคลิปใหม่ๆเขาที่ได้แจ้งเตือนนะ ให้ได้เบิ่งกวนบ้านกวนเมืองเพิ่นนะครับ ผมขอบคุณครับ